สีขาวชมพูมาเจอกับเขียวก็
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราอยู่กันที่สวนหลังบ้านนะ แล้วน้องภูมิมาเจออะไร
ตาเขียว
น้องภูมิบอกว่าน้องภูมิมาเจอหนอนชาเขียวนะ ไหนไหนยังไม่เห็นเลยไหนอะ
นี่อะไรเนี่ย
โอ้ยนี่ไงนี่ไง นี่นี่นี่น้องภูมิบอกว่าหนอนตัวนี้นะ เป็นหนอนชาเขียวนะ แต่ว่าไม่ใช่นะ เขาเรียกว่าหนอนแก้ว นี่นี่นี่มันนอนอยู่ตรงนี้ นี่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 โอ้ยเขาก็กำลังนอนหลับอยู่นะคะ โหจะเห็นว่าที่เห็นข้างหน้านะเหมือนลูกตานะ กลมๆใหญ่ๆ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะ นี่ตาเขาอะอยู่ข้างหน้านี่ อันเล็กๆเอง ที่เขาต้องมีแบบที่อันใหญ่ๆแบบนั้นนะ เพื่อเป็นการป้องกันตัวเองนะคะ เป็นการแบบหลอกศัตรูนะคะ พวกที่จะมากินเขาพวกนกพวกอะไรแบบนี้เนาะ นี่แล้วก็ส่วนด้านหลังก็จะมีหางหรือเปล่าแม่ก็ไม่แน่ใจนะคะ อยู่ข้างหลังเป็นเหลืองๆแบบนั้นนะ ตอนแรกเนี่ยเขามากินต้นไม้ต้นนี้หมดเลยเห็นไหมเขามากินใบไม้ตรงนี้หมดเลย แล้ววันเนี้ยเขาเดินมาตรงนี้ นี่นี่นี่ ตัวใหญ่มากน้องภูมิมาเห็นได้ไงเนี่ยฮะ
ตรงนี้หมูบ้านถูด้า
อ๋อตอนแรกมันอยู่บ้านปู่กับย่ามันคนละตัวกัน เนี่ย ไอ้หนอนตัวเนี้ยมันชอบกินใบไม้มากเลยเนี่ย โอ้โห ตัวใหญ่มากเลย สมมติถ้าเด็กๆไปเจอเนี่ยห้ามจับหนอนเด็ดขาดเลยนะ รู้เปล่า หนอนมันจะทำอะไรรู้ไหม
กัด
โอ้หนอนมันจะกัดเลยนะ ถ้าเด็กๆไปเจอนะต้องบอกผู้ใหญ่ให้มาจับเลยนะ นี่นี่นี่ โหมันยังไม่ไปไหนเลยอะให้เขาดูใกล้ๆก่อน นี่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 อุ้ยมันยังไม่ไปไหนเลยภูมิ มันทำอะไรอยู่นอนหลับเปล่า ฮะ
ก็จับภูไม่มีเนี่ย
ฮะ
จับภูเนี่ย
อ๋อโทรศัพท์น้องภูมิก็มีอ่ะน้องภูมิถ่ายคลิปดิถ่ายหนอนดิ
โอ้ย
เฮ้ย
ยากกัดจริงด้วย มันตายดิ
อ่ะน้องภูมิก็ถ่ายดิ ระวังนะอย่าไปใกล้มันมากนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่าไปใกล้มันเดี๋ยวมันตกใจ นี่ดูดิว่ามันกินใบไม้ของเราไปเยอะเลยดูดูดู โอ้โหอย่างนี้ต้องกำจัดออกไปแล้วมั้ง นี่
ยังไม่จีบ
เดี๋ยวแม่จะให้ดูว่านี่คือมูลที่เขาถ่ายออกมาหลังจากที่กินใบไม้ของเราไปแล้วนะก็จะเป็นก้อนสีเขียวๆกลมๆแบบนี้ ตอนแรกแม่ก็สงสัยนะคะว่ามันคืออะไรแต่พอมาเจอเจ้าหนอนตัวเนี้ยก็คือรู้เลยว่ามันเป็น มูลของหนอนนะ เฮ้ย ปล่อยงั้นปล่อยให้มันอยู่ตรงนี้ดีกว่าเนาะ เดี๋ยวเราไปเล่นอย่างอื่นก่อนดีกว่าปล่อยให้เขานอนอยู่ตรงนี้ก่อนดีกว่าเขานอนเปล่า
นอน
ให้เขานอนอยู่ตรงนี้ก่อนดีกว่าโอเคอ่ะงั้นทำอะไรต่อ
ไปจ่ากล่องเล่น
ไปถ่ายของเล่นอ่ะปิดคลิปไปก่อนงั้นอ่ะ
เดี๋ยวกูล้างไหนบา
บ๊ายบาย
ย